ครัวหลังบ้าน by noknoy สวัสดีจ้า วันนี้พบกับเมนูกับข้าวบ้านๆ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพ กินแล้วไม่อ้วน ทำง่ายๆ วัตถุดิบไม่เยอะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก นั่นก็คือแกงเห็ดฟางใส่ชะอม สูตรไม่ใส่น้ำใบยะนาง ไปดูวิธีทำกันเลยวัตถุดิบมีตามนี้รายละเอียดจะใส่ไว้ให้เพิ่มเติมในใต้คลิปค่ะ มาทำความสะอาดเห็ดฟางกันก่อนเลย นำเห็ดฟางมาตัดส่วนที่เป็นสีดำๆออก และผ่าครึ่งนำไปล้างน้ำให้สะอาดเตรียมไว้ ชะอมเราก็จะเด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆและใบแมงลักเราก็จะเด็ดเตรียมไว้เช่นกัน ตะไคร้จะใช้ประมาณสองต้น จะซอยเป็นแผ่นบางๆ และนำไปโขลกรวมกันเป็นพริกแกง หรือถ้าใครจะหั่นเป็นท่อนๆ แล้วนำไปแกงได้เลย แต่ถ้าเราโขลกให้ละเอียดรวมเป็นพริกแกง น้ำซุปก็จะหอมมากขึ้นมาเริ่มตำเครื่องแกงกันเลยจ้า ใส่ตะไคร้ลงไป ตำๆให้ละเอียด ตามด้วยพริก จะใช้พริกสดหรือพริกแห้งก็ได้ วันนี้ขอใช้ทั้งสองแบบจ้า ความเผ็ดแล้วแต่ความชอบเลย ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชา ตำพริกไม่ต้องละเอียดมาก และตามด้วยหัวหอมไทย หัวหอมไทยก็ตำแค่พอหยาบๆ ไม่ต้องละเอียดมากเช่นกันเสร็จแล้วจ้า เราก็จะได้เครื่องแกงประมาณนี้เลย มาเริ่มแกงกันเลยจ้า เห็ดฟาง หนึ่งกิโล จะใช้น้ำประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตร น้ำเริ่มร้อนก็ใส่เครื่องแกงที่ตำไว้ลงไป ต้มไปเรื่อยๆ รอจนน้ำเดือด สูตรวันนี้จะใช้น้ำธรรมดาไม่ใช้น้ำใบยะนางจ้า เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็จะมาปรุงรสชาติกัน ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ เพื่อความนัวใส่เพิ่มอีกสักเล็กน้อย ใส่ผงนัวลงไปแล้วแต่ความชอบ เพิ่มความอร่อยกลมกล่อมด้วยผงปรุงรส หนึ่งช้อนชา ถ้ามีฟองก็ค่อยๆช้อนฟองออกเรื่อยๆ ชิมรสชาติปรุงเพิ่มตามชอบได้เลย เมื่อได้รสชาติที่ชอบแล้ว เราก็จะใส่เห็ดฟางที่ล้างเตรียมไว้ลงไป ต้มให้น้ำเดือดไปเรื่อยๆจนกว่าเห็ดฟางจะสุกดี เมื่อเห็ดฟางเริ่มสุกดี แล้วก็จะใส่ลูกโดดลงไป ลูกโดดจะใช้พริกอะไรก็ได้แล้วแต่สะดวก ตามด้วยใบชะอม เพิ่มความหอมไปอีกด้วยใบแมงลัก เมื่อใบชะอมและใบแมงลักเริ่มยุบตัวลง ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยพร้อมตักเสิร์ฟได้เลย กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่ว รสชาติอร่อยแซ่บนัว เป็นเมนูเพื่อสุขภาพ ทานแล้วไม่อ้วน และยังทำง่ายขั้นตอนไม่เยอะไม่ยุ่งยากค่ะ แกงเห็ดฟางใส่ชะอมพร้อมเสิร์ฟ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ เจอกันใหม่เมนูหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ